วันนี้จะคุยเรื่องพระพุทธทำนายความฝันข้อที่สอง พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงมีพระสุบินชอบกลจนสงสัยทรงนำพระสุบินกราบทูลพระจอมไตรพระพุทธองค์ทรงทำนายให้ไร้กังวล ในอรรถกถาพระไตรปิฎกมหาสุบินชาดก เอกนิบาตขุททกนิกายกล่าวว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลมหาราชกษัตริย์แห่งกรุงสาวัตถีแคว้นโกศลทรงมีพระสุบินประหลาดสิบหกประการโหรหลวงกราบทูลให้ทำพิธีบูชายัญแต่พระนางมาริกาพระมเหสีทรงกราบทูลให้นำพระสุบินเข้ากราบทูลขอคำทำนายจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงทำนายโดยสรุปได้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่จะเกิดขึ้นในอนาคตการตามความฝันแต่ละข้อดังนี้ฝันข้อที่สอง ต้นไม้สูงแค่คืบแค่ศอกแต่ออกดอกออกผลล้นมากหลายพระพุทธองค์ทรงทำนายเด็กหญิงชายจะสมสู่เป็นคู่กัน ความฝันข้อที่สองต้นไม้สูงแค่คืบแค่ศอก ออกดอกออกผลเต็มต้นตามๆกันพระพุทธเจ้าทรงทำนายโดยสรุปความได้ว่าในอนาคตการโลกถึงยุคเสื่อมมนุษย์จะมีอายุที่น้อยลงเด็กหญิง เล็กๆอายุไม่มากจะมีระดูและตั้งครรภ์ได้จะสมสู่กับเด็กผู้ชายมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เหมือนดังต้นไม้เล็กๆสูงแค่คืบแค่ศอกออกดอกออกผล เต็มต้นตามๆกันฉะนั้น นี่คือพระพุทธทำนาย พระสุบินข้อที่สองของพระเจ้าประเสนทิโกศลมหาราชกษัตริย์แห่งกรุงสาวัตถีแคว้นโกศลโปรดติดตามพระพุทธทำนายพระสุบินข้อที่สามในโอกาสต่อไปด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านเจ้าบึงจังหวัดราชบุรี